อ่ะขอให้เคลื่อนไปนั่งนะคะ ลืมตาแล้วก็ไปนั่งลงแล้วก็หลับตาต่อค่ะ ดูต่อ เราทำอย่างต่อเนื่องไปเลย หลับตาต่อนะคะ ให้คุณเนี่ยรู้ว่าเทคนิคยังคงดูความว่างไปเรื่อยๆ แล้วก็ฟังเสียง ที่จริงเสียงสักแต่ว่าเสียงอะ แต่ถ้าคุณมีความเข้าใจตามไปด้วยก็โอเคไม่เป็นไร เรื่องนี้คุณจะต้องชิน ให้คุณเนี่ยรู้ว่าอาจารย์ศุภวรรณนะคะ พยายามที่จะสร้างเทคนิคใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถเข้าถึงนิพพาน เข้าถึงซอส เข้าถึงพระเจ้าเนี่ยได้อย่างง่ายๆ ซึ่งข้อเท็จจริงคือไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไป สิ่งสำคัญก็คือต้องมีปัญญาหัวหอก ต้องมีการบอกทางที่ชัดเจน คุณก็จะเข้าถึงเนี่ยได้ง่ายๆ เหมือนกับที่พระบรมศาสดาบอกว่า มหาสติปัฏฐานสูตร คือทางสายเอก ทางสายตรง ที่จะพาพุทธสาวกไปนิพพาน ฉะนั้นตรงนี้คือทางสายตรงจริงๆ อาจารย์จึงพยายามสร้างเทคนิคต่างๆ อย่างเช่นการตบตบตีตีทุบทุบลูบลูบ รวมทั้งการรำไทเก๊ก รวมทั้งการเรื่องของการนวดสมาธิ เรื่องพวกนี้นะคะ ล้วนเป็นเทคนิคทั้งสิ้น ที่คุณสามารถเอาสติมาปักที่ฐานได้ง่ายๆฐานของสติมีลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย ตรงนี้คือฐานของสติหรือบ้านของใจ ที่คุณจะต้องฝึกฝนตัวเองนะคะ ให้ตัวใจอยู่ติดบ้าน เสมอ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสมาธิหรือนอกสมาธิ ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่คุณจะต้องรู้ ฉะนั้นการฝึกฐานหนึ่งและสองบ่อยๆ จึงเป็นเรื่องที่จะช่วยสร้างนิสัยแห่งใจ ที่จะทำให้คุณนะคะมีติดนิสัยดีๆที่จะอยู่ติดบ้าน เพราะคนยุคนี้นะคะไม่รู้จักบ้าน ฉะนั้นโดยเฉพาะมีพวกนะคะโซเชียลมีเดียเข้ามานะคะ วันๆเนี่ยนะคะจะความคิดเจอรี่ของเขาจะวิ่งไปหาเรื่องพวกนั้นตลอดเวลาเลย คือนั่งเฉยๆนะคะ ดูพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยไม่เป็นนะคะ ชื่นชมอภิเชษกับความงามของธรรมชาติไม่เป็น ทั้งๆที่อยู่ในท่ามกลางความสวยงาม แต่ก็จะไปอยู่เนี่ยกับเรื่องของเจอรี่เข้ามาทางโซเชียลมีเดียเสมอ ตรงนี้นี่แหละถึงแม้คนเหล่านั้นนะคะจะเดินทางไปที่ไหนไกลๆที่จะไป holiday ไปหาความสุขอะไรแต่อะไร เขาก็ยังพกเจอรี่ของเขาไปเสมอ ฉะนั้นตรงนี้คือนิสัยเสียที่คนจะต้องแก้ สิ่งที่คุณต้องทำนะคะก็คือว่าเวลาที่ออกจากสมาธิแล้ว เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายเนี่ยเรื่องใจประภัสสรเนี่ยให้ฟัง แล้วคุณจะรู้ว่าสภาวะความว่างอันนี้เนี่ยไม่เคยหายไปไหน แล้วมันหายไปก็ไม่ได้ด้วย เพราะตรงนี้เป็นเป็นอมตะเป็นตัวจริงเนี่ยของคุณ ที่มนุษย์ทุกคนมีแต่มนุษย์ทุกคนมองไม่เห็น คนน้อยคนเท่านั้นที่มองเห็นนะคะ <coughs> ฉะนั้นขอให้ชิน มีความเคยชินกับสภาวะของความว่าง แล้วก็หัดนะคะ หัดฟัง หัดรับรู้อะไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ ผ่านความว่างอันนี้ คือรับรู้อย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์ เช่นอาจารย์กำลังเนี่ยจะทำเสียง ไม่จำเป็นจะต้องเสียงที่สวยงาม เพราะว่าสภาวะนิพพาน สภาวะพระเจ้าจะต้องอยู่เหนือบวกเหนือลบนะคะ เหนือบุญเหนือบาป เหนือดีเหนือชั่ว ของคู่เหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องของเจอรี่ที่เราเอาเข้าไปตัดสิน แล้วเมื่อมีเจอรี่เข้ามาตัดสิน การทะเลาะเบาะแว้งไม่มีวันจบนะคะ อย่างเช่นเนี่ยเสียงพวกนี้เนี่ยเสียงนี้จะต้องมีคนนะคะบอกว่าเสียงนี้เพราะฉันชอบ แล้วก็ต้องมีคนบอกว่าโอ้ยเสียงนี้น่าเกลียด น่ารำคาญ ฉันไม่ชอบ ฉันเกลียดมัน มันจะต้องมีอ่ะ นะคะ สมัยก่อนนะคะ ประมาณตอนที่อาจารย์เนี่ยอยู่ธรรมศาสตร์ อาจารย์เนี่ยได้เข้าไปเป็นสมาชิกเนี่ยของชมรมปาฐกถาโต้วาทีนะคะ เรื่องของการโต้วาทีเนี่ยบางครั้งนะคะ เขา เขาตั้งหัวข้อว่าเป็นคนดีกว่าหมา โทษทีนะคะ ตอนนี้วันนี้เรามีคุณหมาเนี่ยอยู่ในห้องนะคะ แต่คุณ คุณหมาก็เป็นทั้งคน แล้วก็ไม่ได้เป็นหมาแต่ชื่อหมาเท่านั้นเองนะคะ เขาตั้งหัวข้อว่าเป็นคนดีกว่าเป็นหมา แล้วคุณเชื่อไหม เรื่องนี้สำหรับคนทั่วไปแน่นอน เป็นคนต้องดีกว่าเป็นหมาแน่นอนนะคะ แต่เพราะความสามารถในการโต้วาที ที่เขาสามารถไปเอาเหตุผลสารพัดสารเพมา แล้วโต้จนกระทั่งเป็นหมาดีกว่าคน เนี่ย เนี่ย ตรงนี้เป็นเรื่องของเจอรี่เท่านั้นนะคะ เป็นเรื่องของเจอรี่ ทีนี้ถ้าตราบใดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของศาสนาเนี่ย ถ้า ถ้าเรานะคะไม่สามารถอยู่เหนือเจอรี่ได้ ไม่สามารถอยู่เหนือความคิดได้ การทะเลาะเบาะแว้งจะไม่จบไม่สิ้น เหมือนที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมาก อาจารย์จึงพูดว่าทางออกของวิกฤตการณ์โลกขณะนี้มีทางเดียวก็คือว่าจะต้องให้คนนะคะรู้จักสภาวะความว่างที่อยู่เหนือดีเหนือชั่วเหนือบุญเหนือบาป ตรงนี้แหละ ก็คือสภาวะนี้ซึ่งมันเป็นไปได้มากเลยที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงได้ ขอให้มีการบอกทางที่ดีนะคะ ซึ่งอาจารย์สามารถทำได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ ถ้าเรามีโอกาสในการเนี่ยช่วยคนที่เขาไม่ได้พูดภาษาไทยนะคะ ฉะนั้นอาจารย์ก็จะให้พวกเรานะคะชินเนี่ยกับภาษากับสภาวะอันนี้ แล้วก็อ่ะฟังอีกทีนะคะ พอคุณเนี่ยเอา เอาเจอรี่ออกไป เสียงตรงนี้จะเป็นสักแต่ว่าเสียง ไม่ได้ดีไม่ได้ชั่ว ไม่ใช่เป็นบวก ไม่ใช่เป็นลบ ฉันไม่ได้ชอบและฉันก็ไม่ได้ไม่ชอบ คุณดูสภาวะให้ดีนะคะ สำคัญมาก ตรงนี้แหละคือคำตอบของมนุษยชาติ แล้วคุณก็ดูให้ชัดว่ามันเป็นไปได้ ที่จะให้คนนะคะ เห็นสภาวะนี้ตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆ ดูอีกทีนะคะ ในหัวเงียบกริบจากเจอรี่ เงียบ แต่เราก็ยังมีอะไรคะ มีโสตวิญญาณ โสตวิญญาณคือมีการรับรู้ทางหู แต่เมื่อเราฟังเสียงโดยไม่มีเจอรี่ขั้นกลาง โดยไม่มีเจอรี่ขั้นกลาง เสียงนั้นกลายเป็นเสียงที่สักแต่ว่าเสียง ฟังเสียงตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆ ไม่ได้เพราะและก็ไม่ได้ไม่เพราะ ดูสภาวะให้ช่ำชองเลยนะคะ สภาวะนี้ มนุษย์ทุกคนสามารถทำได้ และเข้าถึงสภาวะกลางๆที่เป็นสากลนี้ได้ สากลนี้เป็นครอบจักรวาลนะคะ เพราะสภาวะนี้เนี่ย เราได้หลอมรวมกับซอส ซอสก็คือธาตุรู้อมตะดั้งเดิม ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า primordial consciousness เป็นธาตุรู้อมตะดั้งเดิม มาจากไหนตรงนี้ไม่ต้องถามนะคะ อจินไตย ซึ่งก่อนหน้านี้ ซึ่งธาตุรู้อันนี้เนี่ยพวกเรานะคะแตกตัวออกมาจากธาตุรู้อมตะอันนี้ แล้วเป้าหมายของชีวิตก็คือกลับไปบ้านสู่ธาตุรู้อมตะอันนี้คือหลอมรวม ก็คือสภาวะนี้แหละ แต่เมื่อเราไม่รู้ ฉะนั้นอาจารย์จะเปรียบเทียบกับซอสนะคะ เปรียบเหมือนกับน้ำ น้ำที่มีองค์รวมเป็นมหาสมุทรนะคะ น้ำในมหาสมุทรเนี่ย องค์รวมคืออันเดียวเป็นหนึ่งเดียว แต่ถ้าเรายังกลับบ้านไม่เป็นนะคะ ก็หมายความว่าเราเนี่ยเปรียบเหมือนน้ำหยดเล็กๆนะคะ ที่มันหลุดออกมาจากองค์รวมใหญ่ จะเรียกว่าแม่ก็ได้ เราเนี่ยได้หลงทางออกมาจากแม่ของเรา เป็นหยดน้ำเล็กๆ แล้วก็เราก็กลิ้งไปมากลิ้งไปมา ที่จริงเขามีการ์ตูนเรื่องน้ำนี่นะคะ เกี่ยวกับเนี่ยเป็นทำเป็นการ์ตูนที่หลงทางเนี่ยออกมา แล้วก็ทำนู่นนั่นนี่ รู้สึกของญี่ปุ่นหรือเกาหลีเขาทำเนี่ยนะคะ แล้วก็พอหยดน้ำเล็กๆนี้เนี่ยหลงทางก็เที่ยวหาแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนนะคะ เนี่ยเพราะว่ามีเจอรี่ของตัวเองที่ทำให้ตัวเองหลงทาง แต่บั้นปลายเนี่ยก็รู้ว่า โอเค thank you น้ำอันนี้เนี่ยจะต้องหาแม่ให้เจอ แม่ให้เจอก็คือเนี่ยองค์รวม นะคะ องค์รวม แล้วก็องค์รวมของน้ำในมหาสมุทร จนกระทั่งในที่สุด โอ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแม่แล้ว เห็นแม่แล้ว ก็เลยทำไงกระโดดตุ้มลงไป กระโดดตุ้มลงไป ตัวเราซึ่งเป็นปัจเจกหายไป เหลือแต่องค์รวม องค์รวมนะคะ ก็คือองค์ของน้ำในมหาสมุทร ตรงนี้คือสภาวะที่เรากลับบ้านสู่ซอส ก็คือสภาวะนี้ค่ะ คือสภาวะนี้ แน่นอนเราเราถ้าอาจารย์นะคะ อาจารย์จึงต้องเปรียบเทียบนะนะคะ คุณจึงจะเข้าใจได้ และสภาวะนี้จะต้องไม่มีความคิดเข้ามาร่วมด้วย แต่ไม่ได้หมายความว่าตลอดทั้งชาติถ้าคุณจะอยู่กับสภาวะว่างๆนี้ คุณจะไม่ใช้ความคิดตลอดไป ไม่ใช่นะคะ คุณอย่าเข้าใจผิด การรู้จักความว่างจำเป็นที่จะต้องเห็นให้ชัด ให้มันเกิดขึ้นอย่างชัดเจนในสมาธิ พระพุทธเจ้าจึงวางเรื่องเนี่ยจิตตานุเนี่ยสติปัฏฐานสี่เพื่อให้เราเข้าสู่ความว่างนี้ก่อน เข้าสู่ความว่างก็จะเกิดวิปัสสนาญาณ เกิดภาวนามยปัญญา โดยเฉพาะยิ่งมีปัญญาหัวหอกของครูบาอาจารย์นะคะ เข้ามา คุณก็จะยิ่งเห็นเนี่ยชัดเจน แล้วเพราะคุณเนี่ยเห็นความว่าง แล้วก็รู้อย่างชัดเจน ตรงนี้แหละจึงทำให้คุณนะคะ สามารถที่จะใช้ความคิดภายหลังได้อย่างแม่นยำมากขึ้น ได้ดีมากขึ้น คุณกำลังดูนะคะ อาจารย์เนี่ยขณะนี้เห็นทั้งความคิด เดี๋ยวนะ เห็นสภาวะความว่าง อาจารย์เห็น แล้วในขณะเดียวกัน อาจารย์ก็ยังสามารถใช้เจอรี่ เอาเป็นเจอรี่สีขาวนะคะ เจอรี่สีขาวที่เป็นความรู้ทางธรรม เจอรี่สีขาวของอาจารย์ชุดนี้ก็ออกมาช่วยเหลือคุณ เป็นการนำทาง ในขณะที่อาจารย์ใช้เจอรี่สีขาว อาจารย์เห็นความว่าง แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้น เวลาที่ข้างบน เบื้องบน เหล่าเต็งต้องการสื่อสารกับอาจารย์ที่อาจารย์หยุดพักหนึ่งแล้วก็เอาบอกโอเค thank you เนี่ยนะคะ อาจารย์ก็ยังเห็นส่วนนั้นด้วยว่ามีใครเนี่ยแทรกเข้ามา ใครอันนั้นก็คือความคิดเนี่ยแหละที่แทรกเข้ามาในลักษณะของการช่วยเหลือให้คำตอบในสิ่งที่เราต้องการณโมเมนต์นั้นๆ คุณเห็นไหมคะ ยังมีเนี่ยหลายอย่างเลย แล้วยังต้องมีความคิดประเภทที่จะวางแผนอนาคตข้างหน้านะคะ ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ในอีกชั่วโมงต่อไป ครึ่งชั่วโมงต่อไป เดี๋ยวเราจะพูดอะไรยังไงดี มันก็มีการวางแผนเล็กๆน้อยๆ ซึ่งตรงนี้เป็นการใช้เรื่องความคิดที่มันซับซ้อนมากขึ้น แต่อาจารย์ก็สามารถทำได้อย่างคล่องแคล่วแม่นยำนะคะ พูดเนี่ยก็มันก็โฟลว์ไปเรื่อยๆ ลื่นไหลเนี่ยออกไปเรื่อยๆ ฉะนั้นตรงนี้นะคะ ขอให้ดูว่ามันเป็นเรื่องของการฝึกฝนที่ทุกคนสามารถทำได้ เพียงแต่ว่าอาจารย์มีเวลาทำเนี่ยมากกว่าชาวบ้านเขา เพราะเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้นะคะ เมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน อาจารย์ก็เลยมีเวลาที่จะฝึกฝนเนี่ยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะลืมตาขึ้นมานะคะ อาจารย์จะเอาคำคมนะของผู้ที่มีปัญญาในอดีตนะคะ บอกว่าที่จะมาย้ำสภาวะนิพพานอันนี้ คือถ้าคุณคิดว่า อ่ะ ถ้าสัจธรรมไม่ได้อยู่เบื้องหน้าของเราแล้ว คุณคิดว่าคุณจะไปหาสัจธรรมที่ไหนหรือ สัจธรรมตัวนั้นคือผัสสะบริสุทธิ์คือนิพพาน คือการรับรู้ทุกอย่างผ่านความว่าง คุณเห็นไหมคะว่าสองประโยคนี้มันลงตัวกับสภาวะผัสสะบริสุทธิ์ เดี๋ยวอาจารย์ให้ให้ดูรูปคุณก็จะชัดเจนนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งอาจารย์จำไม่ได้ละ เดี๋ยวคงมา อ่า โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะลืมตานะคะ ขอให้รับรู้ทุกอย่างอย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์ อ่ะ นวดขมับอีกครั้งหนึ่ง ปลุกตัวเองให้ตื่นนะคะ นวดใบหู ตบใบหน้า ตบแขน อีกข้างหนึ่ง ตบท้อง แล้วก็ตบตัว ตบขา อ่า โอเคค่ะ แล้วก็มองอาการหึ่มๆนะคะ อย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์ แล้วก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมานะคะ หายใจลึกๆค่อยๆลืมตาขึ้นมา แล้วก็รับรู้ทุกอย่างรอบด้าน อย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์ อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะพูดเรื่องของใจประภัสสรนะคะ ใครอยากจะเข้าห้องน้ำก็ไปได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเตรียมภาพก่อนอาจารย์ขอกระดาษกับปากกาได้ไหม กระดาษดินสอมาจดเบอร์